ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำการตรวจเช็คแอร์นะครับวันนี้ไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับเพื่อนๆนะ แต่ จะมาบอกเพื่อนๆว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแอร์เราควรจะล้างชุดใหญ่เมื่อไหร่ยังไงครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมี เทคนิคมาบอกนะเพื่อนๆนะ ใครที่ มีแอร์ บ้านแบบนี้นะครับ ของผมตอนนี้ใช้เป็นแคเรียอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไป เปิดฝาครอบดูนะครับว่า มันถึงเวลาที่เราจะต้องล้างชุดใหญ่หรือยังนะครับ หรือว่าแค่ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนะ ก็ เปิดฝาขึ้นนะครับสำหรับของแคเรียนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีกิ๊บอยู่ด้านบนนะครับดันขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ถอดออกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเก็บก่อนนะครับ ถอดเก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นแผ่นกรองครับเราก็ มาถอดดูประจำอยู่แล้วครับ นะครับ สังเกตว่ามีฝุ่นเยอะเลยนะครับนะครับ นะครับ ถอดแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะไปล้างแล้วก็ ตากแดดไว้นะครับนะครับ ส่วน เราจะมาดูว่า เราจะ ล้างชุดใหญ่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นะครับ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ ถ้าเกิด เราจะล้างแอร์แบบว่าชุดใหญ่จริงๆเราจะล้างชุดใหญ่อะไรก็ได้ครับถ้าเกิดเราไม่ไม่คิดว่ามันจะเปลืองตังอะไรเงี้ยนะครับแต่สำหรับผมเองผม ผมก็จะดูว่า ลมมันสามารถผ่านตรง ท่อคอยเย็นตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับนี่ครับ นี่ฮะ อันนี้ผมจะใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับแล้วขูดดูนะครับเห็นไหมครับว่า เราแค่ขูดอย่างนี้นะครับ ฝุ่นที่มันค้างๆอยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ดูดูฝุ่นตรงนี้ก่อนก็ได้เห็นไหมครับฝุ่นแค่ฝุ่นธรรมดานะครับมันยังเป็นแห้งๆไม่เหนียวหนึบหนับอะไรเงี้ยครับเห็นไหมครับ ผมก็จะ ใช้ แปรงสีฟันเก่าๆเนี่ยมีประโยชน์นะเพื่อนนะ เนี่ยขูดขูดขูดไปเลยครับ นะครับ ขูดทำความสะอาดไปครับ แอร์เราก็จะได้เย็นๆนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ ตัวนี้มองด้วยตาเปล่าแล้วยังไม่ถึงเวลาที่ต้องล้างชุดใหญ่นะครับ แค่ทำความสะอาดธรรมดาเอาเครื่องดูดฝุ่นธรรมดา ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่า ดูเข้าไปลึกๆนะครับมันจะ ยังไม่มีฝุ่นที่แบบเกาะ หนึบหนับอ่ะอันนี้ผมเปิดไฟนะครับจะได้มองเห็นว่า อ่ามันยังสามารถลมที่จะสามารถที่จะผ่านทะลุได้ครับ อย่างนี้คือยังไม่ต้องล้างนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะแค่เอา เอาแปรงสีฟันอย่างเงี้ยครับมาขูดขูด ฝุ่นธรรมดาแล้วก็ดูดออกไปครับเห็นไหมครับว่ามันยังสะอาดอยู่นะครับเห็นไหมว่ามีฝุ่น จับเฉยๆนะครับนะครับ นะฮะ แค่นั้นเองครับ นะ ของเขายังสะอาดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดแล้วก็เอาแปรงสีฟันขูดๆแล้วก็ดูดไปเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะครับเนี่ย ไม่ต้องไป จ้างช่างให้เสียตังค์เลยนะครับเนี่ย ตรงไหนที่มันเนี่ย ขูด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 แล้วมันก็จะ หลุดออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ปิ้งอย่างนี้นะครับเพื่อนนะ แล้วเราค่อยเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูด ฝาไม่เป็นไร <coughs> ผมจะขูดขูดขูดไปก่อนนะครับ ถ้าเกิด จริงๆหน้ากากตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้ครับเพราะว่าเราเราเราแค่ทำความสะอาดผ่านๆนะครับเพื่อนๆนะ เวลาทำไมถึงต้องใช้แปรงสีฟัน อย่าทำให้ ช่องรับลมตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าช่องอะไรไม่รู้นะครับอย่าให้มันพับนะครับเห็นไหมว่าจุดจุดนี้มันมันพับพับเห็นไหมครับเพื่อนนะ นะว่ามันพับพับ พับแล้วก็เอาแปรงสีฟันเน้นๆเข้าไปอย่างนี้ครับ เพื่อให้มันเกิดช่องว่างให้ลมผ่านได้ครับ แอร์เราจะได้เย็นนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ ก็ทำความสะอาดอย่างนี้จนกว่าจะเสร็จนะฮะเดี๋ยวผมขอพักทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้ดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะสะอาดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็ได้เช็ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาใส่ เจ้าตัว เนี่ยกรองฝุ่นนะครับอันนี้เห็นไหมครับใส่ปิ๊งครับ นะครับเราก็แค่มา อาจจะมือเดียวนะครับไม่ค่อยถนัดก็ใส่เข้าไปนะครับ พื้นฐานเลยนะครับเพื่อนๆนะ ครับ อันนี้คือที่มาบอกคือว่าเราเราเรามาดูแค่ว่า อ่า แอร์เรามันตันหรือยังนะครับพร้อมที่จะล้างชุดใหญ่แล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ยังสำหรับเจ้าตัวนี้ยังยังไม่ ต้องล้างนะครับเพราะว่ายัง สะอาดเอี่ยมนะนี่มองเห็นไหมครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ ปิดฝานะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็จะมี ช่องสองช่องนะครับเราก็เสียบ จริงๆเราจะเปิด เดี๋ยวไม่ต้องถอดฝาอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนนะ แต่มันจะไม่ถนัดนะครับ เวลาเราล้างแล้วมันจะไม่ถนัดนะครับ เนี่ยมันจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ แล้วก็มือ ลูบดูนะครับตบ ให้มันเข้าร่องนะครับ นะครับ ก็จะ สวยงามสะอาดแล้วนะครับเพราะว่ามันยังไม่สกปรกถึงขั้นว่า เหนียวนะครับ ถ้าเกิดไม่คราบเหนียวแล้วมองมองดูแล้วว่า ลมไม่สามารถที่จะผ่านตัวท่อทำความเย็นได้เนี้ยเราต้อง ล้างชุดใหญ่ฮะใครที่ล้างเองได้ก็ ซื้อน้ำยามาล้างเองได้นะครับแต่สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้คือว่ายังไม่ถึงเวลาล้างนะครับที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เพราะถึงเราล้างไปมันมันยังไม่ได้สกปรกอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องล้างให้เปลืองตังค์นะครับ ทำความสะอาดแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเกิด ชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามาบอกเคล็ดลับเล็กน้อยๆแค่นั้นเองครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ